หาพ่อสอบ่อยู่ซื่อน่ะ มึงสิไปหาหยังเลขอยู่เฮียนมึงแขนอ่านต้านอยู่น่ะ คันมึงบ่รอดไปรอดมาหัวแตกแล้ว 94 ตัวเดียว บ้านเลขที่ 94 น่ะ คักบ่
ค่ะ
มาหาพ่อสอบ่พ้อ มาหาพ่อได้ห้าก็บ่พ้อ
บ่มีไผอยู่เลย บ่ได้ 94 ซ้ำ
บ่ได้
มื้อนี้ตัวใด งวดนี้ตัวใด
งวดนี่
ครับ
ตัวมันมีอยู่สี่หางแหละ ให้เขียนเอา แต่ว่าสิวงกลมให้ตัวเดียว หมุนเอาตัวเดียวเนี่ย
บอกให้แน่เนี่ย บอกให้แน่
ตัวเดียว
ครับ
เอาเลขให้เพิ่นกัน
รอสักครู่บ่
รอจักแป๊บเดียว แป๊บเดียว ไม่นานเกินรอ อันนี้เป็นเลขสูตรอุบลเนาะ บ่ได้คิดค้นมาจากไส บ่ได้เอานำไผ ของพ่อใหญ่ปรีชาเนี่ย
สิมีสูตรกับฝันแม่นบ่พ่อ
เนี่ย มันมีจังซี่ล่ะ
ค่ะ
สิบอกให้เขียนเอาก็ได้ เอา มันจะชัดเจนครับ
พ่อเขียนมาแล้ว แต่ว่าให้เขียนใหม่
เขียนกระดาษ เขียนซะกันแบบสิโม้สู่ฟังดอกตัวสุดท้าย
เขียนกันสิโม้สู่ฟังติ
ผู้ใดเนาะ แม่น ถ่ายเอกสารให้ ถ่ายให้แน่
เบลถ่ายให้เบลถ่าย
เอา
ให้น้องเบลถ่ายเอกสารให้ FC ได้ดูกันนะคะ
เด่นสุดยอด 842 นี่ล่ะ
เลขหยังเนาะพ่อ
842 นี่เลขฝันติ
อยู่บนเลขฝัน
อยู่อุบล
สูตรอุบลบ่
สูตรอุบลคือเก่า
อ๋อ สูตรอุบล
มันมาเข้ากับไปความฝันนี่ล่ะ
ค่ะ เลขสูตรเลขกับฝันนี่ตรงกันเป๊ะบ่พ่อ
ตรงกันเป๊ะเลย
ค่ะ
842 ฝันแม่นบ่ตัวนี้
ครับ แล้วก็ 912
ค่ะ
912
ไฟบนเนาะ แล้วก็ 534
534
ให้สี่หางเนาะ ให้ 934 แล้ว บาดนี้ให้หมุนเอา แล้วแต่สิหมุนก็ให้เท่านี้แหละ 842 หมุนเอาเด้อตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ว่ามันสิติดศูนย์ก็ให้อยู่ดอก 930
930
จักหางแล้วนับเบิ่งดู
สี่
สี่แล้ว จบแล้ว เอาเท่านี้ละ
ค่ะ
จบแล้ว
วิ่งตัวใดพ่อ วิ่งฟันเลยนะ วิ่งบน
วิ่งบน 9 รอง 8 กับ 0
บ่ เอาอันเดียว อย่าไปวิ่งหลายปานนั้น
เฮ้ย
ตัวเดียว
สามตัว
เอาตัวเดียวพ่อวิ่งนะ
พันเดียว
8 กับ 0 อีกเนาะ
เดี๋ยว
เอาตัวเก่งๆ กว่าหมู่เลยพ่อ
เอาเก่งๆ ก่อนเนาะ
จ้า
เก่งสุดเนาะ วิ่ง 9 กับ 8 เท่านั้น เอา ให้ลองเนี่ย ให้ลองเนี่ย
จ้า
เอาเผื่อไว้แน่เนาะ
เพียเนี่ย
แม่นอยู่
เอาสองตัว
สามตัวมันหลายโพด
สามตัวหลายโพดนะ แม่น วิ่ง 9 เด็ด เด็ดขาดเลย ซื้ออะไรขอให้ติด 9
แน่แน่แน่
ลอง 8 ไว้ อ๋อ
เขียนแล้วได้ก็เซลฟี่อย่างเดียว
เรื่องพี่อะไร
ให้คุยงานก่อน
ครับ โอ้มาเป่าหมองครับเรื่องมันถือแท้ๆมัน
ผู้ใดที่ถือเลขพ่อ FC บ่
ถือบัดทุกคนที่ปล่อยไปนี่
ผู้ใดบ่
คันผู้ใดบ่ซื้อ18นี่แต่เขาโรงพยาบาลรถ
เอ้อ
มันสิว่าโอ้ยโอ้ยเจ็บท้อง
อีหยังก็พ่อ
ทองเลยสิ
แม่น
คันผู้ใดบ่อันหยังก่อ
บ่ซื้อ18
เข้าโรงพยาบาล
แม่น
เป็นหยังก็ได้เข้าโรงพยาบาล
เจ็บท้องกันแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยว่าร้อนๆด้วยดอก
วันนี้คันผู้ใดซื้อ18ได้บาทนี่
ได้เงินรถคันมีก๋วยเตี๋ยวกันนั่งกินก๋วยเตี๋ยวถาวเงินรถคันซื้อมื้อเลขออก
คันผู้ใดได้18นี่เนาะ
แม่นเออ
แต่ว่าคันไผบ่ได้นี่ เตรียมตัวไปโรงพยาบาล
แม่นแม่นเขียนไปสองตัวน่ะ
เนี่ยสามโตเขียนได้สี่ชุดแล้ววันนี้เลขสองโตบนวันนี้มีบ่
สองตัวบนก็42เนี่ย
42
34
ยาวหลายเด้อ
เออกระทอเก้าน่ะเออ42นะตัวนี้บ่บรรยายให้ตัวเดียวนะให้หมุนเอา34กับเนาะ42 34เนาะกับไอ้12จักตัวแล้ว
สาม
สามตัว32อีกตัวหนึงอะกันบ่30
พอแล้ว
เออ
พอแล้วหาชุด
เออสี่แล้วล่ะสี่ตัวละบานนี้ก็เด่นสุดยอดบันอยู่ล่างมัน18 19
สุดยอดว่าตัวนี้
แม่นฟันล่าง
ตัวสุดยอดมัน
18ครับสุดยอด
สุดยอด18
ล่างอย่างเดียวบ่พ่อ
ล่างอย่างบนแน่บวกแน่ <laughs> คันที่ว่าพ่อใหญ่ปรีชาเป็นลูกเทวดา <laughs> แต่ว่าพ่อให้ก็ได้ที่เก้าน่ะแม่
8 19แค่นี้แม่นบ่
18 19ตัวท้ายก็50คันมีศูนย์น่ะ
950
เออนั่นน่ะจบเท่านี้ล่ะอ๋อให้หลายตัว
วิ่งหยัง
นะ
วิ่งหยัง
ล่าง อันตัวเดียวดีละ
เอาตัวเดียวเด้อ
ได้วิ่งตัวเดียวคือเก่าละล่างก็ได้
วิ่งหนึ่ง
เออวิ่งหนึ่งรถเอาวิ่งหนึ่งให้ซะเพราะว่ามันเด่นคักแล้ว
ค่ะ
ตัวนี้มันน่ะฟังแต่ว่ากันผู้ใดซื้อบ่ได้มันสิเก็บซองมันสิเข้าโรงพยาบาล
สิลองอ้อยอ้อยบ่พ่อ
อ้อยอ้อยรถเหรอเอาที่
จังใดพ่อฝันว่าจัง
ฝันว่าที่ไปที่มาเนาะ
ค่ะ
มื้อแรกมาหาพอสอมาแต่เช้าก็บ่พอพากันนี้เบิดมื้อเลขออกอะปูวางสิย่ำคืนเนาะมึงไปเอาไก่กรอเดียวสิแค่นั้นตาดนี่เฮียนมึงรอดออกรอดเข้าอยู่คันมึงบ่หลีกหัวแตกแล้วมึงเนี่ยบ้านเลขที่94อยู่เฮียนน่ะตามแม่เพียงเพิ่นก็ไปเฮียนอยู่น่ะบ้านเลขที่94 มันไม่ได้บอกจ้อยบัดนี้ก็เลยว่าบ้าคือช่วยแต่ว่าเป็นเลขอันพร้อม สร้างหวนสอบมันออกแต่ตัวเก่าออก3 4 4 3 9 4 4 9 9 4ออกไม้พร้อมนะ
ค่ะ
เลยตัดสินใจบ้าเบาดอกว่าเอาแมมตัวนี้ล่ะสิเนาะ
ฝันได้แท้ๆยังบ่เอาบ่พ่อ
ก็เลย แมนก็เลยเอา4 5
อืม
5 4นี่ล่ะอยู่ล่างพร้อม
กระถืออีกได้นี่
บ่อยู่ล่างพร้อมนี่พอดีว่าอยู่บนนี่เนี่ย
โอ้นึกว่าพ่อกลับเนาะ
งวดนี้บางสิบัด บักจ้อยเนี่ย ซื้อมันบักจ้อยซั่นมันว่าผีน่ะ
ค่ะ
มาเฮียนบัดหลังจากเลขออกแล้ว <laughs> มาวางสิเนาะเฮ้ยพ่อใหญ่เนี่ย ให้แล้วบ่เอาเลขเห็นบ่94บัด บ้านนี่จ้อยสิบอกพ่อใหญ่มันวางสิเนาะ
ตัวได้พ่อ
มันก็บอก ตัวนี้ล่ะตัวเดียวนี่ล่ะ842ตัวเดียวนี่ล่ะ
ตัวได้ก็
842ครับ
842
ตัวเดียวให้หมุนเอา หมุนแล้วได้ท่านสิเก่งบ่เก่งให้หมุนเอาตัวเนี่ยตัวเดียวให้ตัวเดียว งวดวงกลมเป็นตัวเดียว842เด้อ วงกลมให้ตัวเดียววงกลมให้รถ
ค่ะ
มาดิ ผมเลยว่า มึงอย่าบอกลำไรไปเด้อมึงสิไปสิเด้อว่า
ค่ะ
พ่อใหญ่คือให้แท้ ว่ามันสิไปมันว่า18 19ล่างมันไปอะไรเลยจบแล้วตอนนี้ล่ะ
8 19ล่าง
แมน
พ่อวันนี้ให้ FC เบิ่งบัน
ครับ
ตัวเลขให้ FC เบิ่งเด้อพี่น้องนะคะ
นี่แหละสุดยอดแล้วสุดแล้ว
พ่อเบิ่งซะก่อนว่า
เบิ่งแล้วเบิ่งแล้ว
พิมพ์ถือบ่
คือนี่แหละครับตัวนี้ผมนี่ คันที่ผมสิบรรยายให้เนาะก็82 84 42 24 84 48คันที่ผมสิบอกว่าเนาะจะให้ไปหมุนเอาเนี่ยแม่นบ่
ค่ะ อืม
ผมสิบอกตัวเดียวนี่เลย
ตัวใดพ่อตัวเดียวนี่บ่
เดี๋ยวเขาสิว่า สิว่าหลาย คิดเบิ่งว่าเน้นตัวเดียวเนาะ
ค่ะ
ให้หมุนเอา
ค่ะ
แม่นบ่
จ้ะ
คักว่า <laughs> อันนี้
เอาหมุนออกมาบาทนี้พ่อ
เอาครับ เอา
หมุนหมุนหมุนบัดนี้พี่น้อง
ความฝันก็เป็นจังซี่ล่ะ บอกจังซี่ล่ะคือว่าบ่ให้อีกเด้อบัดว่า เวลาเลขออกเวลาสิบอกดอกมัน
ค่ะ
บ่าย 3:30 น ถามพ่อใหญ่วิชารถ
ค่ะ
เอาเข้าซบหลายๆนะครับมักกติดตามงวดนี้ผมให้ 1,000% เลยครับเนี่ยที่ผมบอกเนี่ย
ตัวใดพ่อ 1,000%
1,000% 18เลยครับอยู่ล่างแต่ว่าบวกบนในน้ำแน่ กับ842น่ะให้หมุนเอา
842สามตัว
ครับ สามตัวนี่หมุนเอา
โตเน้น842กับ18แต่ว่าเห็นพ่อว่า842นี่เป็นความฝันนำแม่นบ่พ่อ
แมนครับแมน คือว่าผีน่ะคือว่าบักจ้อยมัน บักมันมาบอก ว่ามันปู
เดี๋ยวบอกความฝันสู่ฟังนะ มันมาว่าจังไหน
มาเด้อ ปูให้แล้วก็บ่เอาเนาะเจ้าเนาะ เอามาไหนเด้อ ปู่ให้ 94 ตัวเดียวก็บ่ซื้อ ซื้อจะได้ มันซื้อบ่ทันเถอะว่า จ้อยสิบอกบัดนี้ มันว่าจังซี่เนาะ เอาบอกลูกเถอะว่า 842 ตัวเดียวมันว่าอยู่บน บัดนี้มันสิเว้าดู ข้อยเลยว่า ไปจ้อยไป นั่น ไล่มันไปเนาะ
ค่ะ
มันสิไปมันก็ว่า อย่าลืมล่าง 18 19 มาจังซี่ ไป คือจบ นั่น ฝันเท่านี้ล่ะ
ก่อนสิไปว่าจังไหนก็พ่อ
18 กับ 19 ครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง 100% เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม